หนูจะตั้งตัวที่นี่แล้ว นี่ลูกค้าคนแรกค่ะอาป้าตลอดแหละเขาเรียกนาต้าไปนั่งอ่ะ
งวดที่แล้วอุดหนุนไง
อ๋อเขาจำได้เหรอ คือใส่อย่างเงี้ยแปลว่ารวยมากนะทุกคน
ดูอะไรหมดเลย ใช่
เนี่ยแล้วก็แบบ
ดูขาขา
ใช่ดูค่ะแม่ นี่เลยบรรยากาศ กลางหุบเขามากเลยนะทุกคน พี่บุญธรรมไหนออกเสียงให้มันชัดๆหน่อย
อ้าวคุย
ขนมโคยไม่ใช่โค
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย เห็นปะเห็นปะหนูบอกแล้วว่านาต้องพูดให้มันชัดๆ
เสียง
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ ForFink Channel อีกแล้ว เรากลับมาที่ที่เราเคยมาแล้วนะคะ เราฟิงก็นี่เจอนาต้าแล้ว สวัสดีค่ะคิดถึงหนูไหม
ค่ะ คิดถึงเสมอ
ไม่มีหนูแล้วเป็นไง รู้ซึ้ง
โอ้ ได้คุยกับสาวๆถนัดหน่อย
สบายเลย ใช่ไหมโอเค
ครับ
สบายใจและธนาพูดอย่างนี้นะคะ
ครับ
ก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ ฟิงอยู่ที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ก็ตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ ทุกคนจะบอกว่าช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เห็นรถข้างหลังฟิงไหม แต่ว่าฟิงจะบอกว่าครั้งที่แล้วที่ฟิงมาเนี่ย มันมีสะพานให้เรา ข้ามไปฝั่งหมู่บ้านใช่ไหม แต่ว่ารอบนี้มันเป็นเรือหมดแล้วค่ะทุกคน นี่เลยเราจำเป็นที่จะต้องนั่งเรือยาวๆแบบนี้ข้ามไปหมู่บ้าน โอเค เดี๋ยวฟิงจะข้ามไปก่อนนะคะ ทุกคนก็คือคนละ20 บาท เดี๋ยวไปดูสาวๆฝั่งนู้นดีกว่า ไปก่อนนะนะ บ๊ายบาย นี่ นั่งไปกับ หนุ่มฝรั่ง อุ้ยอันนี้มิติใหม่นะ ไม่เคยนั่งเหมือนกัน ปกติมันจะเป็นสะพาน ไม้แบบยาวๆที่เขาทำนะ ส่วนอันนี้เป็นเรือ อุ้ย น้ำใสมากนะทุกคนตอนนี้เป็นเดือนกุมภาแล้ว ก็เลยแบบ อากาศดี จะบอกว่า ช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แล้วก็ ชาวต่างชาติเองก็นิยมมาที่นี่ด้วย คือมันไม่ได้ไกลจากตัวเมืองมากนะคะ ทุกคน ถ้าเกิดใครที่มาแม่ฮ่องสอนก็จะต้องแวะมาที่นี่เห็นไหม รถก็จอดเต็มเลย เวลาเขามาเป็นแบบขบวนอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆมันก็ข้ามไม่ไกลนะ แต่มันน่าตื่นเต้นอยู่ ดูดิเรือเต็มเลย นี่ ก็เดี๋ยวเราขึ้นไปเที่ยวชมหมู่บ้านข้างบนกันดีกว่า นี่เราจำเป็นที่จะต้องมีไกด์นำเที่ยวนะคะ
ไว้ ไม่ใช่พัน
น้ามากี่รอบแล้วคะ
นับไม่ถ้วนจริงๆนะ
<laughs> ใครมาแม่ฮ่องสอนก็ต้องพามาที่นี่เนาะ
ใช่มันเป็นไฮไลท์ของนักท่องเที่ยวไง
ใช่ค่ะ นี่น้ามีอะไรจะแนะนำไหมคะ
มีครับ
เออทำหน้าที่เป็นไอ้นี่หน่อย
ถ้าเกิดมาที่เนี่ย
นายหน้านายหน้า
มันต้องแบบว่าได้สัมผัสวิถีชีวิตคนชนเผ่าแล้วก็ได้อุดหนุนสินค้าของคนชนเผ่า
เนาะ
โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคนกะเหรี่ยงคอยาวใช่ไหม
ใช่แล้ว
เขาสามารถพูดภาษาไทยได้
อืม
ดูมีดเขาน่ารักมากเราชอบมีด
สวัสดีค่ะ
นะครับ อันเนี้ยเห็นมีดไหมเล็กแล้วน่ารักนะ
เอาทำอะไร
ปอกผลไม้
จริงเหรอวิน่ารักนะ
ให้ทายราคา
อื
อันนี้ราคาอาจจะประมาณว่าเป็นราคาของนักท่องเที่ยวนะ
ม
เสียไม่ถูกอะไรวะ
ทำดีๆนะทำของเขาพังต้องจ่ายตังค์ <laughs> อุ้ยแต่
<laughs> มีดจิ๋ว ไม่ดูดีนะ
อันนี้หนูไม่เคยเห็นเลยอ่ะไหนดูซิ
ให้สุดท้ายดูกี่บาท
วิอันนี้อะไรอ่ะ
มีดเหมือนกัน
มีค่ะมีเหมือนกันค่ะ
อุ้ย
มีดหมอเนาะ
น่ารัก
ค่ะมีหมอ
จริงเหรอ
อันนี้คือทำใหม่หรือว่าของเก่าครับเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้เหมือนกันเออแต่มันดูแบบ
มีคนพม่าเหรอ
คงเอาใหม่มั้งไม่รู้
อ๋
ใหม่นะอ๋อ
เหมือนกัน
อ
ทำใหม่มั้ง
ดูน่ารักดีนะมีดจิ๋ว
เออน่ารักดี
เมื่อก่อน
มันใช้ได้จริงไหมนะอันเนี้ย
ใช้ได้จริง
ไม่เคยเห็นกันเมื่อก่อน
จริงเหรอ
ปอกผลไม้ก็ได้
อุ้ยน่าสนใจนะคะ
นี่เป็นนี่
เป็นมีดพม่ามันจะมีสองอัน
ชอบอะไรที่แบบ น่ารักน่ารักนี่จะบอกว่าตอนที่แล้วหนูมาหนูซื้อเป็นตัวนึง
อันนี้ ก็ชัน
เหรอ
มันจะเป็นมีดสองอัน
เป็นที่ระทึก หนูว่าเดี๋ยวนะก็ได้นะค่อยดูน้าชอบอะไรแบบเนี้ย
อันเท่าไหร่อุ้ย
เต็มไปหมดเลย
เต็มรถ
ดูสิ
เดี๋ยวนี้300ค่ะสองอัน
300มีสองอันถ้าอันน้อยอ่ะ
อันน้อยนี่100ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ100นะอันเนี้ย
เป็นนี่500
นี่
500
<laughs> อ้าวก็เป็น
เป็นปากกาอ่ะไปกลับ
<laughs> นี่นะคะก็
ทำไมมัน 500ไม่เท่ากันอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
500ค่ะไม่เท่ากันค่ะ
เออ
ทำไมต้อง500อ่ะ มันเล็กกว่านี้ต้องเยอะเนี่ย
เล็กกว่านี่ก็ราคาก็แพงกว่า
<laughs> มันเป็นงานฝีมือไงคะคุณน้า
ราคามี
ไม่
เออ <laughs> นี่ช่วยเขาขายเฉยเลย
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยมันเป็นเหล็กหรืออะไรเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคอยผ้าอยู่
อุ้ยดูสิเห็นไหมเนี่ยเขาจะใส่แบบแต่งตัวอย่างนี้กันจริงๆนะถึงแบบ เขาอยู่บ้านอะไรเงี้ยเขาก็จะใส่แบบเนี้ยแล้วก็
แล้วก็จะมีห่วงคอให้นักท่องเที่ยวใส่ด้วยแบบอย่างเงี้ย
เออใช่ฟิงเคยมาลองครั้งหนึ่งหนักมาก
นะครับ
ไม่อยากจะเชื่อนะว่าแบบเขาจะสามารถ ใส่เอาไว้ทั้งวันนี้ได้ไงอันนี้เขากำลังทอผ้าเลย
ขอเดินดูก่อนนะครับ
<laughs> นี่เลย
คือสามารถเดินดูก่อนได้ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรเขาไม่ได้บังคับถ้าเราพึงพอใจก็สามารถที่จะซื้อได้ต่อราคาได้ในราคานักท่องเที่ยวนะ
อ๋อ โอเคค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอะไรนะท่าน้ำที่เขาอาบน้ำกัน น่าสนใจมากนะต้าพูดอะไรแบบนี้แล้วหนูแบบตื่นตาตื่นใจนะ
ทิ้งดูดิเรือมาอยู่บนภูเขาเนี่ย
อุ้ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย
ดูดิ
คือถ้าน้ำมันขึ้นมามันก็จะง่ายหน่อยนะแต่ถ้าตอนนี้เราลากขึ้นมานี่
ไม่ได้
ไม่ได้นะมันโหมันชันมากเลยทุกคนในกล้องอาจไม่เห็นแต่ว่าตอนนี้มันชันมาก
สูงมาก สูงมาก
ไหนสาวอาบน้ำนะไม่เห็นมีเลย
นี่ก็ลงไปสิ
ให้หนูไปอาบเหรอ
เขาใช้เนี่ยนะอาบจริงๆแล้วเขาก็ซักผ้าที่นี่แหละเพราะที่อื่นมันไม่ได้มีน้ำอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเอาน้ำตรงนี้มาใช้
อ๋อ เออหนูเชื่ออยู่
เป็นน้ำสีแดงๆนั่นเอง
เอ้ยแต่ตอนเนี้ยคือนี่ถือว่าน้ำใสแล้วนะคะทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว
มันจะใส่กว่านี้อีกเดี๋ยวรอหน่อยนึงอ่ะมันจะใส่แบบโหดเลยอ่ะ
เออ เดี๋ยว อ๋ออันนี้ยังถือว่า ยังไม่ใสสุด ถ้าใสสุดๆมันจะออกเป็นแบบเขียวๆเลยอ่ะทุกคน
ว่ายน้ำข้ามได้อยู่
นี่นะคะ เนาะ น้ำมันไม่ลึกหรอ
มาหาปลาบ่อยไม่แค่เอวนี่เองมันดูมันลึกแต่ไม่ลึก
อ๋อ เราต้องเชื่อนะคะอันนี้ไม่ใช่ยิ่งกว่าเจ้าถิ่นนะเนี่ย
โอ้ หาปลามาจนไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบแล้ว
อ๋อเขาเป็นเซียนหาปลา คนอื่นหา
นี่ได้ก็หาได้เขาเรียกไปนั่งเลยนะ
<laughs> นี่ เขาเรียกนาต้าไปนั่งอ่ะ
งวดที่แล้วอุดหนุนไง
อ๋อเขาจำได้เหรอ
จำไม่ได้หรอก งวดนี้หล่อขึ้น
เขาจำนาได้หรือเปล่า นี่เขาเห็นแล้วเรียกเลยนะ
กำลังมาดู
น่ารักมากเลยอ่ะ
บ้านที่ทำแก้วอ่ะไม่รู้อยู่เปล่า
ใช่นาต้า
บ้านทำแก้วกาแฟอยู่ไหมครับ
อยู่ข้างหน้า
ไม่เห็นแก้วเลยเหรอเอาที่
ตอนนั้นนาซื้อข้างหน้า
วันนั้นทำไม่ทันขาย
คือถ้าเกิดใครดูคลิปนาต้าน่าจะเห็นแก้วไม้ไผ่อันเล็กๆอันหนึ่ง
เอา เล็กไม่มีนะ
ที่นาต้าเอาใช้บ่อยๆอ่ะก็คือนาต้าเอาซื้อมาจากที่นี่แหละ แบบว่า
ร้านนี้ใช่ของเรา
ใช้แบบจนมันดำอ่ะทุกคน
เข้าเมืองนะใช่ครับ นี่เซเว่นของหมู่บ้าน
อุ้ย น่าขายดีนะเนี่ย
นี่ให้ดูก่อน
ไม่ค่อยมีอะไรเลย
อุ้ย
อ๋อ นี
แต่ราคาจ้านิดนึงเพราะว่าขนใส่เรือมาแล้วก็หิ้วข้ามน้ำมาก็จะสูงนิดนึง
่ อ๋อ ใช่เนี่ยหนูคิดว่าปกติของน่าจะแขวนเต็มเลย
นี่มาดูดิ
ขายดีจัด
นาต้าไม่เคยมาถ่ายนะเพราะว่านาต้ามาลูกค้าจะเต็มร้านขอดูหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกกาแฟมีพวกข้าวของเครื่องใช้ในครัว
<laughs> อ๋อ นี่เลย
จะเป็นแบบบ้านดั้งเดิมเป็นพื้นไม้อะไรเงี้ย
ดูสิ
แบบแนวของกะเหรี่ยงนะครับ
คลาสสิกค่ะ
ใช่
นี่เลย
ในร้านค้าของหมู่บ้าน
แบบ
มีตู้เย็นพร้อมไม่มีไฟฟ้าแต่มีตู้เย็น
ตามนั้น
เขาเย็นตลอด
<laughs> อ๋อ สรุปคือเขาไม่มีไฟฟ้า
มีกาแฟกินด้วย ใช่ครับไม่มีไฟฟ้า
อ๋อ
สัญญาณโทรศัพท์ก็น้อยนิด
อืม ใช่ค่ะ ทุกคนแถวนี้สัญญาณก็ไม่ค่อยมี
อันนี้แม่ค้าคนสวยของหมู่บ้าน
ไหน <laughs> สวัสดีค่ะ สวยจริง สวยจริงน้าเขามา
มา
research หมดแล้ว
ไม่ทันคนอื่นไง
<laughs> เออ
พอมาเจอสาวๆสวยเขาก็เข้าเมืองหมดแล้วไง
เนี่ยเขาน้าเขามา survey ให้ทุกคนแล้วนะคะ ที่ไหนแบบว่าเด็ดที่ไหนดี
นะครับ
<laughs> พี่เขาก็กำลังทอผ้าด้วยมือนะคะ ทุกคนเนี่ยที่เห็นคือเขาทอหมดเลยนะ
ข้างหลัง
นู่น เนี่ย ดูสิโหมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ กว่าจะได้แต่ละเส้น
อันนี้เป็นผ้าถูกะเหรี่ยงหูใหญ่ค่ะ
อ๋อกะเหรี่ยงหูใหญ
เอาก็เรื่องหูใหญ่
่
ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้รถก็เรียกคอยาวหรือหูใหญ่ครับ
ใช่หูใหญ่ค่ะ
อ้าว
ของหูใหญ่แต่อันนี้ไปเย็บมา
หูใหญ่หูใหญ่
เอาไปเย็บมา
อ๋อไปเย็บมาแล้ว
<laughs> จริงเหรอ
จริงค่ะ อันนี้ดูรอย
อุ้ยอุ้ยจริงด้วย
เออว่ะ
โอ้ยหนูขอดูหน่อยนะคะ
เย็ บหูให้ติดกันเนอะ
อ๋อจริงด้วยทุกคน
ไม่งั้นหูจะใหญ่ๆแล้วบ้านในนี่ยังใหญ่อยู่ครับมีคนไม่เท่านั้นหู
อุ้ย
อยู่ค่ะ
อยู่นะ
ยังอยู่เนาะโอ
พี่ก็นึกเป็นน้าต้านึกเป็นกระดิ่งคอยาวคือพี่ก็เป็นหูใหญ่ตรงฟิง
้ อ๋อ ก็ถ้าเขาไม่ได้ใส่คอที่คอเขาก็
ไม่ใส่คอ
ไม่ใส่คอผู้ละเผ่ากันค่ะ
จะเป็นกะเหรี่ยงใหญ่ๆ
คนละเผ่ากัน
คนละเผ่ากันนะคะ
สาวเสื้อม่วงซ้ายมือเขายืนยิ้มให้ต้า
อ่ะเอาจริงๆนะ
อ้าว
หนูเห็นเขายิ้มให้นะทุกร้านเลย
คนเมื่อกี้ว่ะเมื่อกี้ที่ยืนดูคนตรงนี้ป่ะครับ
ค่ะ
เฮ้ยน้าเห็นใคร
ไม่เคยอุดหนุนร้านนี้อยู่มั้งจำได้อยู่
ค่ะ
โอ้ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนั้นเธอมากับฉันเปล่าอันนี้คนนี้ได้มาไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ อีกคนนึงค่ะ
อุ้ยใครมาน้าว่าใครมาอีกแล้ว
จะไปบอกใคร
เสียงดังอีกแล้ว
เพื่อนๆน้องๆ
เอ้ย
นี่พี่ฟิงค์นาต้าเจออะไรอีกแล้วนี่
ของดีของดี
เดี๋ยวนะ จะไปเปรียบเทียบราคาเดี๋ยวเราจะถามราคาหลังไมค์ได้ไหม
เรามา หลังไมค์ดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการแบบ
เมื่อกี้ไปถามข้างหน้า
ตัดหน้ากัน
มีอีกหนึ่งราคา <laughs> อยู่ที่ทรงเดียวกันว่าลายเดียวกันอุ้ยสวยว่ะ
สวยไหม
ดูดิ
อุ้ย
อ้าวเธอทายมาเธอจะคิดในใจทุกคนคิดในใจ
ของดีจริง คิดในใจคิดในใจไม่เอาหรอกถ้าพูดไป
รับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เข้ามาส่งถึงนี่เลยค่ะ เข้ามาฝากซื้อฝากขายค่ะ
คนพม่านะ
อ๋อ
ค่ะ
คนกะเหรี่ยง
ค่ะ
คนประเทศไทยมาฝากขายป่ะครับ
คนที่ไหนไม่รู้ค่ะ พูดเข้ามาก็ได้ค่ะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
ค่ะ
ถ้า
คนที่ไหนก็ไม่รู้นะคะ
แพง นะคะ เล่มนี้700ค่ะ
ว่าแล้วไง ลายมันสวยกว่า
เอออ่ะ
ราคาส่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
ใครจะบอกนะ
เราคุยหลังไมค์ได้คนนี้เขารู้จักนาต้าอยู่
พี่รู้จักไหมคะ
คนไหนคะ
คนนี้ไงคะ
รู้จักสิคะ
อ๋ อ
ถามเนี่ยถามที่ใคร
ชื่ออะไรคะพี่
อะไรนะ
งานยากแล้ว
พี่อันแน่
โอ้
เออดีไม่เรียกลุงโอ้700นี่มันไม่แพงนะ
ย เออ
แต่ไม่มีตังค์
เออกำลังจะบอกพอดีเลยถ้าจำได้นี่น่าจะ อีกราคาหนึ่ง
นะครับ
เออ
อันนี้คนไทยเนี่ยคนไทยส่งนะ
คนไทยนะคะ
คนไทยส่ง
อืม
คนไทยแต่พูดพม่าได้ค่ะ
ครับ พอดีคนไทย
เขาอาจอยู่แถวนี้แหละ
แอบไปรับจากพม่ามาส่งที่นี่ต่อ เดี๋ยวขอพี่ขอดูกันนะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เนี่ยค่ะส่วนมากคือเขามา
ทุกคนพอเราเดินเข้ามาในนะคะนาต้าเขาก็บอกว่าข้างในสุดๆเนี่ยมันจะเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยง
หูใหญ่
หูใหญ่นะคะ
ซึ่งเป็นรุ่นแม่ๆแล้วก็ยังเป็นหูใหญ่จริงๆ
โอ้จริงด้วยค่ะทุกคนเดี๋ยวปิง
ข้างหลังข้างหน้ามีหมดเลย
ถ่ายให้ดูนิดนึง โอ้ นี่คือแบบของจริงนะทุกคนคือหู รูหูเขาแบบเจาะแบบใหญ่มาก ไม่ใช่แบบใหญ่ สวยมากค่ะแม่
แล้วดูเครื่องเงิน
ถ่ายรูปค่ะ
ใส่ด้วยว่า
ไม่มา
<laughs> นี่นะคะเขาก็
สวัสดีครับ
จะขายของอย่างนี้ดู
เขาถามที่รู้จักลุงกัน่แน่ทัวร์เปล่าพามาบ่อย
นี ดู อีกแล้วนะให้หนูถามอีกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวไปถามเขาสิ
เดี๋ยวเขาไม่รู้จักก็ขายขี้หน้า
ไปนะ
หนูคิดว่าแบบเท่าฝาขวดน้ำอะไรอย่างงี้แต่อันนี้
ใจกว่า
ใหญ่กว่า
ค่ะ
ใหญ่กว่ามากเลยอะเหมือนเท่าท่อแบบท่อ
แล้วดูเครื่องเงินที่แม่ใส่นี่แบบดั้งเดิมนะดูเงินเงินฮินดูอะไรหมดเลย
นี่ คือใส่อย่างเงี้ยแปลว่ารวยมากนะทุกคน
ใช่ครับ
เนี่ยนี่แล้วก็แบบ
ดูขาขา
ใช่ดูขาแม่อือหือ
นี่นะจะไปเผลอนะถ้าแม่เอาห่วงมาไว้บนโต๊ะนักเที่ยวไปใส่คอไม่ได้นะอันนี้ใส่ตีนนะ
เออคนละที่กันนะ
<laughs> คนละกะเหรี่ยงคอยาวนะ
นี่ค่ะตีไม่ใส่ค่ะ
นี่หนักไหมแม่หนักไหมคะ
ไม่หนาค่ะ
ไม่หนัก
อืม
เพราะว่าเขาใส่ทุกวันไง
อืม
ใส่ทุกวันไม่กันค่ะ
ถ้า โน
ครับ
แล้วเมื่อก่อนคิดดูเขาต้องลงขึ้นดอยอย่างเงี้ยโห
ครับ
สุดยอด
ครับ
โอเคทุกคนพอเราเดินมาสุดทางนะคะ เราก็จะเจอศูนย์การเรียนรู้ ชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงนะคะ นี่เลย ก็เป็นโรงเรียนนะคะสำหรับแบบ
น้องๆที่อยู่
น้องๆที่อยู่ในนี้ เพราะว่า คือต้องบอกว่ามันการเดินทางมันค่อนข้างลำบากเนอะนะเนาะ ใช่เขาก็จะมีแบบศูนย์อย่างเงี้ยตามบนดอยตามแบบว่าหมู่บ้านชนเผ่านะคะทุกคน
จริงๆแล้ว ตรงนี้มันเป็นเขตชายแดน ติดกับประเทศเพื่อนบ้าน จากเนี้ยไปเนปิดอไม่ไกลนะแต่คราวนี้มันมีเส้นทางที่ว่า ยังไม่เปิดไงให้ท่องเที่ยวคือชาวบ้านจะช่องข้ามไปข้ามมา
อ๋อ
คนที่อยู่ในบริเวณเนี้ยนะครับอย่างบ้านน้ำเพียงนี้นะก็จะเป็นคนไทยใหญ่ส่วนใหญ่คนที่มาจากฝั่ง กะเหรี่ยงก็มีเยอะก็จะมาเรียนที่นี่ก็มีบางทีเขาต้องแบบ
อ๋อ
อพยพช่วงที่มีสงครามมีการปะทะ
อืม
เขาก็ย้ายมาที่เนี่ยเป็นส่วนใหญ่นะเพราะว่า
อืม
ทางนู้นจะข้ามมาไม่ถึงเพราะว่าเราจะมีอาณาเขตที่มี ทหารอะคอยรักษาความปลอดภัยโซนบริเวณที่เป็นบ้านน้ำเพียงนินเนาะ
ค่ะ
เส้นเนี้ยยังสามารถเดินไปบ้านห้วยเสือเฒ่าได้ด้วยมีกระเหรี่ยงห้วยเสือเฒ่าใช่
เหรอ อ๋อ
แต่ว่าต้องเดินเท้าไปนะเดี๋ยวไว้ว่าจะพาเดินไป
โอเคค่ะ
มันไม่มีใครมานอกเหนือจากคนในชุมชนและคนในที่เป็นชาวบ้านไป
อืมต้องให้แบบเจ้าถิ่นเขาพาเราไปใช่ไหม
ใช่ใช่
เราจะเดินไปสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่า
แต่
แถวนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะปิด
เป็นเส้นทางชายแดนอะไรเงี้ย
ใช่เป็นเขตรอยต่ออะไรอย่างนี้
บางทีมันไปด้วยตัวเองคือแล้วเราไม่รู้จักเส้นทางเราพูดภาษาท้องถิ่นไม่ได้คือมันจะเป็นเรื่องลำบากเพราะว่าเขาจะมองว่าเราเป็นคน
ใช่ค่ะ
อ่าต่างถิ่นเงี้ยมันจะทำ
อืมแบบมาทำอะไร
เงี้ยเขาแบบบางทีอาจจะรู้ว่าเป็นนักท่องเที่ยวแต่ครั้นี้ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะมีไกด์ไปด้วย
โอเคค่ะ
แต่ถ้าผมไปเนี่ยจะมีพี่ธงพี่ทำอะไรเงี้ยแล้วพวกยุทธไปเนี่ยคือกะเหรี่ยงพูดได้ไงเป็นพูดไทยใหญ่ได้ก็คือจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไร
อืม ใช่ค่ะคือถ้าเกิดเขาเจอแล้วเขาสามารถสื่อสารคุยกันรู้เรื่องอย่างเงี้ยทุกคนอะไรมันก็จะง่ายขึ้นเนอะว่าเราแบบเออมาเที่ยวมาอะไร
ใช่ บางคนหลงไปออกพม่านี่เดือดร้อนเลยนะ <laughs> จริงๆ
เนอะเนาะก็น่ากลัวอยู่เพราะว่ามันใกล้มากจริงๆค่ะทุกคน
ครับ ครับ
นี่เลยบรรยากาศ กลางหุบเขามากเลยนะทุกคน นี่นะคะ เราต้องกลับมาอุดหนุนร้านพี่เขาอีกทีหนึ่ง
น้องเขาโสด งวดที่แล้วก็โสดกำลังอย่างนี้เลย
ยังไม่เข็ดอีกเหรอ
ไม่กำลังแกว่งเลยกำลังแกว่งน้อง
เอางี้ <laughs> อ๋อ
วันนี้เลยแกล้งถามเขาว่า
เออ
โตยังครับ
ก็ไม่ได้บอกว่าไม่มีลูกนี่
ไม่โสดตอนนี้เดี๋ยวตอนเย็นไม่โสดแล้ว
ไม่น้องเขา
เออ
เดี๋ยวตอนเย็นครับโสดเฉพาะตอนใครก่อน
ตอนเย็นไม่โสดแล้ว ครับวันนี้
พี่พูดเล่นนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อุดหนุนร้านนี้หน่อยครับอันนี้น้องเขาน่ารักอยู่มาแทนมาแวะอุดหนุน
เขาเคยเจออยู่เนาะนี่ ไปเอาไปเรือคนละลำสองลำ
ครับ
เมื่อกี้หนูถามว่าเอาไปทำอะไรนั้นไม่ใช่หนูถามเพราะว่าหนูไม่รู้ไง
ให้พี่ก็ตอบเอาไว้ทำอะไรครับเรือนี่ครับ
เอาไปใส่ผลไม้ค่ะ
อ้าว
หรือว่าใส่
อืม
เอา
ซูชิก็ได้
เหรอ
ซูชิก็ได้
หรือว่า
ไม่ได้เอามาพายเข้าพม่าเหรอครับเนี่ยผมก็คิดว่าเข้าพม่าได้อีกโอ้ยเสียใจแทบ
มัน โอ้ย
แล้วเอาพายไปเชียงตุงได้
เย่เลย คนทวนแม่น้ำเขินไหมนะเนี่ย
ลุงทำนี่
เขาเอาไว้ผู้หญิง
มีทอนไหมคะ
ฮะ
ไม่มีตังค์ทอนเลย
นึกว่าไม่ต้องถอนใช่ไหมคะ ยังไม่จ่ายค่าเรือเลยครับ
ใครมาก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะคะอยู่แบบเกือบจะท้ายหมู่บ้านแล้วทุกคนนี่
เดี๋ยวลดให้50 บาทค่ะ
นี่ความรู้ล่าสุดค่ะ คือพี่เขาแบบว่าพูดได้หลายภาษานะคะทุกคน เพราะว่าอะไรนะพี่
เพราะว่าพ่อเป็นคนกะยานแม่เป็นคนกะเหรี่ยงแดงแบบนี้ค่ะกะยาค่ะ
อ่า
กะยากับกะยาน ก็เลยพูดได้หลายภาษาพม่าก็ได้แบบนี้
นี่ นี่ไบลิงกัวนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวให้พี่เขาแบบว่าเชิญชวนมาซื้อของร้านพี่เขาด้วยเป็นภาษากะเหรี่ยงนิดนึงพี่
อาปาตลอดเลย กันนายเมแค่โอเตไปภูเก็ตดาว ลาอาปีจะแค่ดาหัง ประมาตาไปเกวประมามาเท้าหัง มาเท้าเด แฮนด์เมด เกวดาเนี่ยหังมาเท้าแต่ก็กุ้งเกวหังเบิดเท้าโล
โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ พี่เมื่อกี้พี่พูดว่าอะไรนะคะ ช่วยแปลให้หนูนิดนึง <laughs> หนู
รู้แต่ handmade อย่างเดียวนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคือ ชื่อโรซี่นะคะคืออยู่บ้านห้วยปูแกงค่ะคือตอนนี้คือ ขายของค่ะเปิดร้านค้าแบบสินค้าพวกทำเองเช่นผ้าพันคอตุ๊กตาอะไรแบบนี้ค่ะเรือคือจะทำเองหมดเลยค่ะมาอุดหนุนได้นะคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
คุยต้องนานเพิ่งรู้จักชื่อพี่เขา
โรซี่
โรซี
โรซี่ค่ะ
่ นี
ไม่เดี๋ยวมีคนมาตามหานะต้าอุตส่าห์ไม่บอกเขาแล้วนะ
่
ดีไม่โลเซ่
พี
โอ้
่
นะ
โดนแน่ ตอนเย็นเขาจะ
<laughs> สรุปเขามากับใครคะพี่รอบก่อน
จำไม่ได้ค่ะ
ไม่ซ้ำหน้าครับ
<laughs> โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะพี่โรซี่
บอกไปเลยครับ
นี่ค่ะทุกคน นี่ก็มาทำบุญให้กับที่นี่นะเขาจะเอาไปทำ
บริจาค
ซื้อปูน เทปูนทำบันไดทางขึ้นลงที่เรามากันเมื่อกี้ นี่ ก็อาจจะไม่เยอะแต่ว่า
ดีกว่าไม่ช่วย
แบบ เขาเรียกว่าอะไรเป็นส่วนเล็กๆแล้วกันเนาะ
อย่างน้อยก็ทำให้ดินชุ่มได้ดีกว่าปล่อยให้ดินเหือดแห้งไป
ใช่แล้วเพราะว่า เวลาหน้าน้ำมาโหมันน่ากลัวมากเลยนะทุกคน
ใช่มันซ้อดินไปหมดแหละ
ใช่แล้วไปค่ะเดี๋ยวเรากลับกันแล้ว
ครับ
อีกร้านสัก
แบแล้วแหละ
เบลเลย
เมียนมา
มา
แบแล้วแหละ
เรือ
ฮะ
เรือ
เลยา
ไม่รู้เรื่องแล้ว
ติดนิดตรงเล
อืม
40 400
400
400
โอ้
เรือ400
เลยา ติดนิดติดนิด
ตองเลย
ตรงตรง
ตอง
ตี ไม่ต่อมากนะ ได้เหรอนี่ผมพูดเล่นนะอันไหนอันนี้เหรอ
เฮ้ย อุ้ยนาเก่งว่ะ
ไม่ถ้าจะไม่เอานี้ถ้าถามอย่างนั้นแหละเอาอันไหนเสียมารยาทบ้างอันนี้อ่ะอันนี้
ไม่
ไม่ใช่เราจะไม่เราก็แกล้งต่อเราจะไม่เอาเขาให้เฉยเลย
ไม่แต่ว่าหนูว่าอันเนี้ยมันสวยจริงเนี่ย
ตายละ
ได้มาแล้วหูขนาดลุงบุญธรรมถือยังใหญ่เลยอะคิดดูดิ
ลุงทำบอกว่าไม้ชิ้นเดียวนะ
นี่นะคะสนนราคาอยู่ที่
700 บาท
700 บาททุกคน
ไม่ต่อ
ไม่ต่อเพราะว่าเขาไม่ลดใช่
เพราะว่าเขาไม่ลด ลุงทำบอกซื้อไปเถอะเนี่ยไม้ชิ้นเดียว
<laughs> จริงอันเนี้ยมันคือแบบ
ไม่ได้ต่อ
ไม้อันเดียวอะแล้วเขาก็เอามาแบบแกะให้เป็นอย่างเงี้ยหู
เนี่ยดูขอบเลย เนี่ยคือมันไม้ท่อนใหญ่ๆแล้วเขาก็แกะกว่าจะได้รูปร่างนี้กว่าจะได้รูปร่างนี้คือใช้เวลานะ
เนี่ยถูกใจนะต้ามากนะอะไรแบบเนี้ยหนูบอกเลย
นะครับใครซื้อต่อ1,000ไม่รวมค่าส่ง
มีร้อยหมดร้อยมีล้านหมดล้านนะคะอันนี้
เธอก็พูดไป ฉันไม่โง่ขนาดนั้นหรอก
ไม่เป็นไรหรอกเรื่องแบบเนี้ยหนูไม่ว่าอะไรนะหรอก
ฉันโง่มากกว่านั้น
เรื่องแค่นี้เองมัน
จิ๊บจิ๊บ
จิบจิบ
โอ้
ไป
เสียทองเป็นแสนเอ้ยเสียเงินเป็นแสนแขนยังไม่ถูก
นะพูดเองนะหนูไม่รู้นะ
หมายถึงคนอื่น
หนูตัดลงหมดแหละที่น้าพูดอะบอกเลย โอเคทุกคนอันนี้คือผลประกอบการของเรานะคะก็คือหนูจะตั้งตัวที่นี่แล้วนี่ลูกค้าคนแรกค่ะอาปาตลอดแหละ
อืม
เอาไป อาปาตลอดแหละ
เอามาอ๋อ
ขายค่ะขายพูดไทยได้ค่ะพูดไทยกับหนูได้
ฮะ แบบแล้วเลย
เหมาหมดนี่ ให้ราคาพิเศษสุดๆเลย 3,000 กลับบ้านเลย
อืม อาจจะ
อันนี้ไม่ได้บวกเพิ่มอะไร
อาจ เหรอ
ใช่หนูว่านะเอานะอันนี้
เดี๋ยวนะ 700
เออ
อันนี้500 1,200
เออ
อันนี้150 1,250
เออ เดี๋ยวทำไมคุณลูกค้าถึงรู้ราคาขนาดนี้คะ
จ่ายไปแล้วไม่ได้โง่ซ้ำซากนะโง่โง่แค่คนเดียวนะ
โอ้แล้วไป
ครับ
เราหลอกลูกค้าคนนี้ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่าเขา
แข็งแล้วครับรู้
ฉลาดแล้ว
เริ่มฉลาดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้ให้ฟรีให้ฟรี
ครับ ขอบคุณครับ
เพราะว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะบ๊ายบายนะคะ
แล้วเจอกันนะ
ขอให้ เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะไม่เจอ สาวที่ไหนมาหลอกอีกต่อไปนะคะ
เหรอครับ ไม่ครับนู่นน่ะน้องคนนั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวแฟนเขามาก็ค่อยกลับตอนนี้แฟนไม่มาก็ไปนั่งคุยเขาได้อยู่
อ๋อ อ๋อหมายถึงสาวคนเมื่อกี้
ใช่ครับ
อ๋อแล้วไปค่ะทุกคน
ไปช่วยเขาเลี้ยงลูกครับลูกเขามี2
อ๋อ
คนครับ
โอเคค่ะเป็นคนดีนะคะเนี่ย
ครับ
นาต้าหิวเหรอ
จะมาพามาดูขนมที่แบบน้องฟิงค์ไม่เคยรู้จัก
มันเรียกว่า
ขนมโคย
อ๋อ พูดดีๆ
เอ้า ขนมโคยใช่ไหมครับ โคย
<laughs> อ๋อ
พูดดีๆนะ
ไม่ใช่หนูให้นาแบบพูดให้มันชัดๆหน่อยดิ
ขนมโคย โดนัทไทยใหญ่
อ๋อ
ไม่ใช่แบบกะเหรี่ยงนะครับ
กะเหรี่ยงก็ได้ไทยใหญ่ก็ได้อะไรก็ได้
พี่เขาเป็นกะเหรี่ยงคอยาวนะ
เอ อ
ขายอันเท่าไหร่ครับเนี่ย
อืม
5 ชิ้น20 บาท
5 ชิ้นเอาไว้5 ชิ้นครับ
ห้าชิ้นพอแล้วเราแค่เอามาชิมนะคะทุกคน
ครับ
ขนมกะลาแป๊นะคะ
ใช้นิ้วพี่เลยใช่ป่ะ ใช้นิ้วเลยใช่ป่ะ
มันมาจากถั่วเหลืองหรือถั่วอะไรสักอย่างเนี่ยนะทุกคนจะบอกว่ามันอร่อยมากนะทุกคนถ้าใครไม่เคยลองกินอ่ะลองกินนะ แถวมันจะมีตามแบบ
ขอโทษให้นะครับ
ภาคเหนืออะ
อ้าวชิ้นละ40ใครกินบ้างนักท่องเที่ยวมาราคาท่องเที่ยวราคาชาวบ้าน
โอ้ ชิ้นละ 40เลยเหรอ
อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย อันนี้
นี่
วันนี้เท่าไหร่ครับ
แย่งหน้าที่เขาแล้ว
50 บาทค่ะ
โอ
50 บาท้ อ้าว100ขายเลยราคาส่งเอา ใครเอาอินบ็อก
นี่นี่ นี่บอกราคาต่อ หน้าแม่ค้าเลยนะ
ราคาอีก200
เออ
เอาเหมาครับเหมา20
อืมอ๋อ
โอ้
คือแค่นี้นะจะแบบ
โง่มาตั้งนาน
คีบเป็นตะเกียบเลย
จะฉลาดกับวันนี้แหละ
เออ
จะไปจับเป็นตะเกียบไงก็เลยงงว่าเขาทำยังไงเนี่ยอ๋อ
อืม น่ากินอยู่นะคะ นี่เลย อยู่ตรงข้างหน้าหมู่บ้านเลยค่ะทุกคนแบบว่าเหมือนเป็นจุดพัก คล้ายๆจุดพักรถไม่ใช่นะคะ
พักเรือขายทุกปีไหมครับ
พักเรือ
ขายทุกวันเนาะ
ไปทุกวันเนาะ
ครับอ๋อวันหน้ามาทุกคนได้กินแล้วนะ
อืม โอเค
จะไปนั่งกินกันก่อนมาให้แขกชิมให้แขกชิมเดี๋ยวขออนุญาตให้แขกกินโคยก่อน
ไม่ใช่ต้องให้พี่บุญธรรมนำเสนอหรือเปล่า
พี่ทำ
พี่บุญธรรมไหนออกเสียงให้มันชัดๆหน่อย
อ้าวโคย
ขนมคุยขนมคุย
ขนมโคยไม่ใช่โคย
เฮ้ยเดี๋ยว
ขนมคุย
เห็นว่า
เสีย
หนูบอกแล้วว่านาต้องพูดให้มันชัดๆ
ง มันต้องต่ำกว่านี้ป่ะ
คุย
นมคุย
คุย
ขนมโคย เห็นไหมหนูพูดถูก
ขนมคุย
ด่าผมเหรอ
มีแต่คนไม่ดีที่คิดไม่ดีเท่านั้นแหละ
พี่มาทำด่าผมครับทุกคน
นี
ขนม่คุยขนมวง
เดี๋ยว
มันแปลว่าขนมวงเหรอคะ
ขนมวง
ว่าแล้วคนไทยใหญ่ว่าผมทำไมไม่กินขนมวงข่วยนี่เอง
ขนมวง
ชิมดีกว่า
อันนี้กะลาแปอันนี้กะลาแปลุงทำ
อันนั้นไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่ครับพี่ต้องกินข่วยอันนี้ครับกินข่วยก่อนแล้วค่อยกินกะลาแปครับ
อืม เขาราด น้ำตาล หรือน้ำอ้อยนี่แหละ
โอ้ย
ใช่ครับใช่น้ำอ้อย
อร่อย
เป็นของหวานนะ
มันคือของหวาน
อันนี้ของเค็ม
โดนัทโดนัทไทยใหญ่
ขนมถ้วยนะคะ
ประจำมาประจำอ้าวพี่ไปกินข่วยด้วยกันเนาะกินด้วยกันพี่ไปกินคุณเทพแล้วข่วย
ไม่เป็นไรเราเลิกเรียกชื่อดีกว่าวันนี้
ข่วยแปลว่าอะไรทำพี่ทำ
ก็เขาบอกว่าเป็นรู
วง
เป็นวงอ๋อดมโดนัท
วง
เฮ้ยหอมไม่ใช่
โดนัทไทยใหญ่
อันนี้กระแปนะ กินข่วยก่อนโอ้กระแปก็อร่อย
ส่วนอันนี้ กะลาแป ที่นาต้าเอามาขายต่อ20
อร่อยมากพี่เวลองกินดู
นุ่มนุ่ม
อืม
น้ำตาลมันน้ำตาลอะไร
อันนี้ฝาก
น้ำตาลอ้อย
มาใส่เลย
ใช่ไหม
โอ้ย
ใส่น้ำอ้อยพี่
อ้อยน้ำอ้อยค่ะ
อืมอันนี้มันจะออกนิ่มๆ
อันนี้ต้องจิ้มเหรอ
นมกวนนี่มันจะนิ่มๆหวาน
อืม
ๆกระแป้งนี่อร่อย
กรอบมาก
อืม
กรอบแบบลั่นหูเลย อืมอร่อยค่ะ
ครับ
ไปจริงๆแล้วเดี๋ยวเรากลับจริงๆแล้วทุกคน
เฮ้ย อย่านะเอาจริงนะ เฮ้ย
สงสัยอยากไป
ลุงทำเขาอยากไปเขาอยากไปหาป้าคำอี อืม
ไปกลับกันทุกคน มาช่วยถือ
อ่ะไป
นี้เป็นสิ่งที่นาต้าภูมิใจมากนะคะ
ถ้าเกิดใครมีแล้วเอามาขายลุงก็ซื้อหมดที่มีของเก่านี่ชอบเลย
แล้ว
แต่ว่าเจ้าของจะมาทวงคืนนะของเก่า
ของเก่า
<laughs> ทุกวันนี้คือก็แก๊กก็แก๊กกุกกักกุกกักอะไรก็ไม่รู้
เดี๋ยววันหลังพาทัวร์
ครับ
บ้านนาต้า
ครับ รับรองว่าเสื้อผ้ากับใบของมันทับแน่นอนครับ
จริงโอ้ทุกวันนี้ อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ
เดี๋ยวหนูจะแอบเอามาประมูลนะคะใครสนใจก็ติดตามช่องหนูไว้
เออมีเยอะมีเยอะ
เดี๋ยวหนูมาเปิดให้เอฟกัน
ครับโอ้ซื้อมาแพงๆนั่นแหละไม่มีถูกของดีนั่นแหละ
หนู ไม่เอากำไรแน่นอนค่ะ หนูขายครึ่งราคาที่นาต้าซื้อมา
เธอไม่สงสารฉันเลยจะหิ้วมาจากต่างประเทศทั้งนั้นเลยเนี่ย เอาไปแล้วครับ
โอเคไปแล้วโอ้ย สวัสดีมาก